เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู ปีการศึกษา 2563 เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางพิศมัย ขาทิพพาที ครูชำนาญการ โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 27 กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลทั่วไป ข้าพเจ้า นางพิศมัย ขาทิพพาที อายุ 52 ปี อายุราชการ 10 ปี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ตำแหน่งเลขที่ 71230 ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน จำนวน 300 ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ไม่รวม PLC จำนวน 206 ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จำนวน 50 ชั่วโมง งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 20 ชั่วโมง รวม 576 ชั่วโมง การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตร ดังนี้ 1. หลักสูตรการอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม 2. หลักสูตรการอบรม การจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. หลักสูตรการอบรมงานป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของสถานศึกษาต้นแบบ 4. หลักสูตรการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมิน การใช้หลักสูตรมาปรับปรุง พัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และเป็นที่ปรึกษาด้านหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และเป็นที่ปรึกษา ด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดทำแผนการเรียนรู้ ข้าพเจ้า วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้และผู้เรียน มีบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาปรับประยุกต์แผนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดทำแผนการเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติมีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผล และประเมินผล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา กลยุทธ์การจัดการเรียนรู้สามารถนำไปใช้ได้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียง เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำ คุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่า75%มีผลการพัฒนาคุณภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีทักษะคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในด้านของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รายวิชาศิลปะผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน100%ในด้านของการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน รายวิชาศิลปะ 2 ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน100%ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้มีการประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น สามารถนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำ ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผลตามสภาพจริง มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และให้คำปรึกษา ด้านการวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้กระบวนการวิจัย หรือดำเนินการวิจัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น นำผลการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน หรือนำผลการวิจัยไปใช้ ให้คำแนะนำในการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ เกิดแรงบันดาลใจ เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ นำไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำ โดยมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดังนี้ รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองผู้เรียน โดยแบ่งผู้เรียนออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มปกติ ในกลุ่มปกติทำการส่งเสริมผู้เรียน ในกลุ่มเสี่ยงทำการป้องกันและแก้ไขปัญหา จากนั้นส่งต่อผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้าง และพัฒนาผู้เรียน ให้คำปรึกษาแก่ครู ในสถานศึกษา ด้านการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำ ด้านที่ 3 การพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น องค์ความรู้ใหม่ หรือตามนโยบาย หรือแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน การศึกษาหรือส่วนราชการต้นสังกัด นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย หรือระดับชาติ นำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ